เวลาเราไปวัดหรือเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมก็มักจะมีการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น หลายคนมีคำถามว่าทำวัดสวดมนต์นี่จำเป็นไหมถามว่าจำเป็นสำหรับอะไรจำเป็นสำหรับการพ้นทุกข์ไหม ก็ไม่ใช่เพราะว่า พระอรหันต์หลายท่านท่านก็บรรลุธรรมโดยที่ไม่ได้ทำวัดสวดมนต์จำเป็นสำหรับการเป็นชาวพุทธหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่า ชาวพุทธที่ไม่ได้ทำวัดสวดมนต์แต่ว่าทำความดีรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาอย่างนี้ต่างหากที่เรียกว่าสมควรเป็นชาวพุทธแต่ถ้าถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ แต่ประโยชน์จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็ต้องรู้จักวางใจ หรือว่า ปฏิบัติให้ตัวปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง แต่ว่าเรา ทำวัดสวดมนต์แต่ใจเราลอยคิดเป็นโน่นคิดเป็นนี่ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มีประโยชน์นิดหน่อยนะตรงที่ว่าช่วงเวลานั้นเราไม่ไป ทำชั่วที่ไหนสามารถจะรักษาศีลให้ครบถ้วน แต่ว่าเราสามารถจะได้ประโยชน์มากกว่านั้น ถ้าเรารู้จัก ทำใจให้สงบ มีสติ อยู่กับ เนื้อความ หรือถ้อยคำที่เราสวดหรือสาธยาย แม้จะเป็นภาษาบาลีที่เราไม่รู้ความหมายเราก็ได้ประโยชน์แล้วเพราะว่า มันช่วยทำให้ใจเราไม่ฟุ้งซ่าน และช่วยทำให้ใจเราสงบได้ง่าย ซึ่งก็เป็นภาวะของจิตที่สมควรจะเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำวัดสวดมนต์ ไม่ใช่ว่า ทำวัดสวดมนต์ไปจิตใจก็รุ่มร้อนหงุดหงิดขุ่นมัว หลายคนเป็นอย่างนั้นนะ ทำวัดสวดมนต์แต่ว่าจิตใจหงุดหงิดขุ่นมัว เพราะอะไรเพราะว่าใจคิดถึงเรื่อง งานการ ที่ยังไม่เสร็จ เกิดความกังวลคิดถึงลูก ที่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เรียนอยู่ต่างประเทศ ไม่ส่งข่าว มาเลย หรือบางทีเราก็ได้ข่าวในทางไม่ดี นึกถึงก็จิตใจ เกิดความกังวล หรือนึกถึงคนที่เขา เพิ่งต่อว่าเราเมื่อเช้า ไม่ใช่ ด้วยคำพูดนะแต่ด้วยข้อความ ทางไลน์บ้างทาง เฟซบุ๊ก บ้าง พอนึกถึงเข้าจิตใจก็ ขุ่นมัว มันไม่ใช่เป็น ภาวะจิต ที่คู่ควรกับการทำวัดสวดมนต์ ในเมื่อเรา สาธยายถึงคำสอน ของพระพุทธเจ้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพุทธภาษิต ล้วนแต่เป็นมงคลทั้งนั้น เมื่อเราเอ่ย สาธยายพุทธภาษิต จิตใจเราก็ควรจะสงบเป็นกุศล ไปด้วย ไม่ใช่ว่าปาก นะ พูดถึง ธรรมะพูดถึงกุศลธรรมแต่ว่าใจนี่ เป็นอกุศล อกุศลในที่นี้เนี่ยรวมถึงความเศร้าโศก ความหดหู่ ความเศร้าหมองด้วย นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะใจไม่ได้อยู่กับการสวดมนต์ ใจมันแวบไปถึงเรื่องของ อดีต เหตุการณ์ในอดีตที่เจ็บปวด หรือไปนึกถึงภาพอนาคตที่น่ากลัวน่าวิตก นะส่วนใหญ่คนเราก็ทุกข์ เวลาทุกข์ใจก็เพราะเหตุนี้แหละ ใจไหลไปอดีตลอยไปอนาคต แล้วก็เลยจมอยู่ในอารมณ์ แต่บางครั้งหงุดหงิด ขุ่นมัว จากสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เช่นสวดมนต์อยู่ดีๆก็มีเสียงริงโทนดัง จากข้างหลังเรา ที่จริงเสียงมันก็ไม่ได้ดังอะไรมากแถมเป็นเสียงเพลงด้วยไพเราะซะด้วย แต่เราคนฟังแล้วหงุดหงิด เพราะอะไร เพราะมันมารบกวนการสวดของเราหรือบางทีมีเสียงหมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์ดัง บางที เสียงลูกสมมติเราสวดมนต์ในบ้านเนี่ยเสียงลูกคุยกันเสียงดัง อยู่นอกห้องพระ คือเหมือนที่เราใช้สวดมนต์แล้วก็หงุดหงิด เมื่อใดก็ตามที่เราหงุดหงิดเนี่ยให้เรารู้ว่าเนี่ยเราวางใจผิดแล้ว ในในมาเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งทีจิตใจควรจะเป็นกุศล ไม่ใช่ปล่อยให้ กิเลส หรืออกุศลมาครอบงำ แล้วคนเป็นงี้นะ สวดมนต์ไปก็หงุดหงิดไป บางทีอาจจะเป็นเพราะมีเสียงโทรศัพท์ของตัวเองนั่นแหละดัง แล้วหงุดหงิดว่าเนี่ย มาดังตอนนี้ทำไมตอนไม่สวดมนต์ ไม่มีใครโทรมาเวลาสวดมนต์ดันโทรมา เนี่ยหงุดหงิด หรือหงุดหงิดที่คนมาเรียก มาเรียกอยู่ที่หน้าห้อง แล้วคนจะหงุดหงิดเพราะว่าเนี่ยมาขัดขวางการสวดมนต์ของเรา นี่ต้องถามว่าเราสวดมนต์เพื่ออะไร สวดมนต์เพื่อให้จิตใจเราสงบ เป็นกุศลเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงไม่ควรจะ มีความหงุดหงิดเศร้าหมองเพียงเพราะการสวดมนต์เป็นสาเหตุหรือมีการสวดมนต์เกี่ยวข้องด้วย จะทำนี้ได้เนี่ยมันต้องมีสตินะ ใจมันแวบไป จดจ่อที่เสียง โทรศัพท์ที่ดังเสียงคนคุยข้างนอก เสียงคนเรียก จิตมันแวบไป มีสติรู้ทัน รู้ทันความคิดฟุ้งซ่าน หรือรู้ตัวเผลอคิดไป มันก็จะดึงกลับมา ถ้าทำนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นการฝึกสติไปในตัว เรื่องก็ธรรมดามากนะที่ คนเราเนี่ย เวลาสวดมนต์เนี่ย แม้จะตั้งใจสวดแต่ว่าใจมันก็ วอกแวก หลุดไป อดีตบ้างอนาคตบ้าง ส่งจิตออกนอก ไปรอบตัวบ้าง ธรรมดา แต่ว่าอย่าไปนาน ให้รีบกลับมา แล้วเราจะสังเกตนะ เวลาสวดมนต์แล้วใจลอยเนี่ย จู่ๆนี่นะ มันรู้ตัวขึ้นมาเอง เราลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้แหละเป็นการทำงานของสติ ที่ชื่อว่าสัมมาสติ ซึ่งเราต้องสร้างให้เกิดขึ้นบ่อยๆมันเกิดขึ้นเองนะ เราไม่ได้บังคับเราไม่ได้สั่งแล้วก็สั่งไม่ได้ด้วย เหมือนกับเวลาฟังอาตมาบรรยายเนี่ยบางคนก็บางช่วงก็อาจจะใจลอย คิดถึงลูกคิดถึงงานคิดถึงพ่อแม่ แต่ประเดี๋ยวเดียวเนี่ย เราลึกได้ว่ากำลังฟังธรรม พอเราลึกได้จิตมันกลับมาเลย มันเกิดขึ้นเอง แต่ว่าเราฝึกได้ ให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น การเจริญสติในรูปแบบเนี่ย ก็คือฝึกให้เกิดสัมมาสติตัวนี้ สตินี่มันจะว่าไปมันมีสองประเภทนะ อาตมาก็ตั้งชื่อ ให้เองตามความเข้าใจอาตมาคือหนึ่ง สามัญสติ สองสัมมาสติ สามัญสติก็คือความระลึกได้ เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต อาจจะ ได้แก่ ข้อความที่อ่านจากหนังสือความรู้ที่เรียนมาจากโรงเรียน หรือบทสนทนาที่คุยกัน กับเพื่อนเมื่อวาน หรือ อาหารเช้า วันนี้กินอะไรบ้าง แม้กระทั่งว่า เราลึกได้ว่าวางวางรองเท้าไว้ที่ไหนจอดรถไว้ตรงไหน เราใช้ สามัญสติเนี่ยในการดำเนินชีวิตมากมาย ลงทั้งเวลาเราอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ เจอศัพท์บางคำ เราเห็นเราก็นึกถึงคำแปลออก ใช่ไหม because เนี่ยพอเราอ่านเราเจอแล้วก็เราลึกได้ว่ามันแปลว่าเพราะว่า concentration พอเราเจอเราก็นึกขึ้นได้ว่ามันแปลว่าการเพ่ง หรือว่าการจดจ่อ นี่คือ สามัญสติ ซึ่งเราใช้ มาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่จำความได้ แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีต เป็นสิ่งที่เราเจอเจอ หรือได้ทำมา เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ปีที่แล้ว สิบปีที่แล้ว ส่วนสัมมาสติเนี่ยคือความระลึกได้ ในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ใจลอย ขณะสวดมนต์แต่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเรากำลังสวดมนต์อยู่ กลับมาเลย กำลังฟังคำบรรยายอยู่แล้วใจลอย นึกถึงคนที่เขาว่าเราเมื่อปีที่แล้ว โมโห แต่สักพักก็ระลึกขึ้นมาได้ว่ากำลังฟังบรรยายอยู่ รีบกลับมาเลย นี่แหละสัมมาสติ ซึ่งช่วย ให้เราเนี่ยสามารถจะใช้ชีวิตได้อย่างผาสุก เพราะว่าทุกวันนี้ผู้คนเนี่ย ปล่อยใจ หลงเข้าไปในความคิดและอารมณ์ ซึ่ง มีแต่เพิ่มทุกข์ให้แก่ตัวเอง เราไม่ชอบความโกรธ เราไม่ชอบความโศกความเศร้า แต่ทำไมเราชอบคิดถึงคนที่ทำให้เราโกรธ ทำไมเราถึงชอบถึงชอบนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เราเศร้า คนเวลาโกรธเนี่ย แม้จะรู้ว่าให้อภัยเนี่ย จะช่วยทำให้หายโกรธ เขาก็จะไม่ยอมให้อภัย เพราะเขายังอยากจะโกรธอยู่ จริงๆไม่ใช่เขาอยากจะโกรธนะ แต่เป็นเพราะเขาอยู่ในอำนาจของความโกรธ มันบงการจิต แล้วมันก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวมันอยู่ได้นานๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสั่งเราว่าอย่าไปให้อภัยเขา ใครมาแนะนำว่าให้อภัยก็ไปเถิด เราก็จะ ความโกรธก็สั่งเราว่าให้ไปตะเพิดไอ้คนนั้น อย่าไปฟังมัน บางทีก็ตาหน้าว่ามันเป็นคนละพวกกับเรา ก็เลยโกรธต่อไปได้นานๆ หรือเวลาเศร้าเนี่ย เวลาเราไม่ชอบความเศร้าแต่พอเศร้าแล้วอยากจมอยู่ในความเศร้านะ เพื่อนชวนไปไหนไปเที่ยวก็ไม่ยอมไป ทั้งที่ถ้าไปแล้วเนี่ยก็จะหายเศร้า บางทีมีคน มา มาหาเรา ตอนที่กำลังเศร้า เราโกรธเขานะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นมันก็สามสิบปีมาแล้วนะ ติดต่อกันทาง วิธีการสื่อสารกัน กับคนต่างจังหวัดก็คือ ใช้จดหมาย เธอก็ไปมีใจให้กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ต่างจังหวัด ก็เขียนจดหมายคุยกัน วันหนึ่งเธอได้จดหมายจากเขา น้ำเสียงเขาเนี่ยไม่มีใจให้เธอเลย เธอก็เศร้า นั่งเศร้า จู่ๆมีเพื่อน สี่ห้าคน ยกพวกมา หาเธอ ประตูบ้านเธอปิดเขาก็เลยกดกริ่งเขาก็ตะโกนเรียก พอเธอได้ยินเสียงเพื่อนเรียกเธอฉุนเลยนะ นึกในใจว่า เวลาสุขก็ไม่สมหวัง เวลาจะทุกข์ก็ยังดันมีคนมาขัดขวางอีก เวลาทุกข์ก็ยังมีคนมาขัดขวางไม่ชอบอย่าจมอยู่ในความทุกข์ เวลาคนเศร้าเพราะอกหักนี่นะ เขาชอบฟังเพลงอะไร เพลงมาร์ชเพลงป๊อปหรือเพลงเศร้า ทำไมคนเศร้าอยากฟังเพลงเศร้า ในเมื่อไม่ชอบความเศร้าอยากจะออกจากความเศร้าแต่ทำไมชอบฟังเพลงเศร้า เพราะหลงเพราะไม่รู้ตัว เพราะอยู่ในอำนาจของความเศร้า อันนี้เรียกว่า ขาดสติ สติที่ว่านี้คือสัมมาสติ เพราะสัมมาสติเนี่ยมันทำให้เราเห็น รู้ทันความคิดและอารมณ์ เมื่อกี้บอกเลยนะสัมมาสติมันช่วยทำให้เราระลึกได้สิ่งที่กลับมาอยู่สิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน อีกหน้าที่หนึ่งคือมันช่วยทำให้เราเห็นความคิดและอารมณ์ ที่เกิดขึ้น และช่วยให้จิตเนี่ยหลุดจากความคิดและอารมณ์นั้น กลับมา รู้เนื้อรู้ตัว ถ้าเรามีสัมมาสติที่ช่วยเร็วรวดเร็วฉับไวเนี่ย เราจะหลุดจากอารมณ์ได้เร็ว เราจะปล่อยวางความคิดและอารมณ์ได้เร็ว ปุถุชนอย่างเราเนี่ยมันก็ยากนะที่จะไม่ให้มีอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าวิตกกังวล แต่ว่า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ได้นะ มีความโกรธเกิดขึ้นในใจไม่ได้แปลว่าเราจะทุกข์ทันทีมีความโศกเกิดขึ้นในใจไม่ได้แปลว่าเราจะทุกข์ทันที อยู่ที่ว่าเรารู้ทันไหม อยู่ที่ว่าเราเข้าไปยึด ไปจมอยู่ในความคิดและอารมณ์นั้นหรือเปล่าหรือเราอยู่ที่ว่าเราปล่อยให้ความคิดและอารมณ์นั้นเข้ามาครอบงำจิตไหม เปรียบเหมือนกองไฟที่มันกองใหญ่ที่มันไหม้อยู่เนี่ยเพียงแค่มีกองไฟไม่ได้แปลว่าเราจะทุกข์ไม่ได้แปลว่าเราจะร้อน อยู่ที่ว่าเราอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกองไฟนั้น มีกองไฟอยู่กองใหญ่แต่เราอยู่ห่างจากมัน เราร้อนไหมเราก็ไม่ร้อน แต่แม้จะเป็นกองไฟกองเล็กๆแต่ถ้าเข้าไปอยู่กับมันอยู่ใกล้มันหรือไปอยู่ กลางกองไฟนั้นเราก็จะทรมาน รุ่มร้อนความโกรธเหมือนกองไฟ ที่อยู่กลางใจเราแต่ไม่ได้แปลว่า มีมีไฟกองนี้แล้วเราจะทุกข์ถ้ามีสติ สติจะช่วยทำให้ใจเนี่ยถอยห่างออกมาจากอารมณ์นั้นโกรธ แต่ไม่ทุกข์ และพออยู่ห่างมันไปนานๆเนี่ย มันก็จะดับไปเอง อันนี้คือ โอกาส ที่เราจะเป็นอิสระจากความทุกข์นะแม้เป็นปุถุชน แม้ยังมีความโกรธมีความโศกความเศร้าอยู่แต่ว่าถ้าเรา มีสติ ที่เรียกว่าสัมมาสติรวดเร็วฉับไว ใจเราก็จะอยู่ห่างจาก อารมณ์พวกนี้ได้ และพอเราอยู่ห่างมันไม่ไปทำอะไรกับมัน ไม่ไปเติมเชื้อเติมฟืนให้มันมันก็จะมอดดับไป มีคนก็เปรียบเทียบไว้ดีบอกว่า เรือเนี่ย มันอับปางเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าน้ำที่อยู่รอบๆนะ แม้จะมีน้ำอยู่รอบเรือก็ไม่อับปางแต่เรือจะอับปางได้ก็ต่อเมื่อ ปล่อยให้น้ำเข้าเรือ จิตจะทุกข์ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะมีความโกรธอยู่ในใจมีความโศกความเศร้าอยู่ไม่ใช่แต่เป็นเพราะปล่อยให้มันเข้ามา รังควาน รบกวนเผาผลาญ จิตใจเรา และที่มันเข้ามาได้เพราะขาดเพราะเราไม่มีสิ่งหนึ่งคือสติ สติเป็นเครื่องรักษาใจที่สำคัญมาก ไม่ใช่เฉพาะอารมณ์เท่านั้นนะ เหมือนอารมณ์ภายใน สิ่งภายนอกเช่นเสียงกลิ่น ภาพข้อความเนี่ยก็เหมือนกัน หลายคนไม่ชอบ เสียงดัง แต่พอมีเสียงดังทีไรใจก็ไปจดจ่ออยู่เสียงอยู่ที่เสียงนั้น ทำไมเราชอบไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ เราไม่ชอบ เวลาปวดเนี่ยเราไม่ชอบความปวดแต่ทำไมใจมันชอบไปจดจ่ออยู่ตรงบริเวณที่ปวด นี่เรียกว่าเพราะขาดสติ แต่ถ้ามีสติมันสติจะดึงจิตออกมาออกห่างจากสิ่งนั้น และเราจะพบว่าที่ใจทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะเสียงนะ ไม่ใช่เพราะเสียงที่มากระทบหูแต่เป็นเพราะอาการของใจที่ไปจดจ่อ และผลักไสมัน อย่างที่มี ทางหนึ่งที่วัดหนองป่าพงเนี่ย สมัยนั้นก็มีพระฝรั่ง อยู่ หลายรูป พระไทยด้วย มีช่วงหนึ่งเนี่ยมัน ในหมู่บ้านใกล้กันเนี่ย ก็จัดมหรสพ เพื่อเป็นงานศพหรือเป็นงานบรรจุ กระดูกเข้าธาตุคนอีสานเนี่ยเวลางานแบบนี้เนี่ยจะเป็นงานใหญ่ มีมหรสพ หมอลำ ดนตรีลูกทุ่ง สารพัดหนังกลางแปลงด้วย ทั้งคืน จนสว่าง ปรากฏว่า พระนี่หนองประพงนอนไม่หลับเลย ก็เลยมีตัวแทนไปบอก ผู้ใหญ่บ้านว่าเนี่ย มหรสพนี่ ถึงตีสองได้ไหม พระจะได้นอนสักชั่วโมงหนึ่ง ตีสามตื่นมา จะได้มีแรง แค่ ลดให้เหลือตีสองหรือว่าเที่ยงคืนได้ยิ่งดี ผู้ใหญ่บ้านไม่ยอม พระเลยไปหาหลวงพ่อชา เพราะเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฟังหลวงพ่อชา แต่พอไปอธิบาย หลวงพ่อชา กลับบอกว่า เสียงดนตรี ไม่ได้รบกวนพวกท่าน พวกท่านต่างหากที่ไปไปรบกวนเสียงดนตรีใช่ไหมไอ้เสียงดังๆเนี่ยมันไม่ได้รบกวนเธอหรอก แต่ใจเธอไป รบกวนเสียงคือไปทะเลาะกับเสียงต่างหาก พระนี่งงเลยนะ นึกว่าหลวงพ่อชานี่จะเห็นด้วยกับพระในวัด ท่านกลับ ปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ย จัดมหรสพทั้งคืนสามคืน ก็แปลกนะ วัดเนี่ยควรจะ วัดหลวงพ่อพงนี้ท่าน ท่านจัดให้เป็นที่ที่สงบวิเวก แต่ทำไมพอมีเสียงดัง จากหมู่บ้านข้างเคียงท่านไม่ขวางเลย เพราะท่านต้องการฝึกพระ ว่าให้ลองเจอความไม่สงบดูบ้าง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และถ้าอยู่กับมันเป็นก็จะพบว่าที่ทุกข์เนี่ยเป็นเพราะใจเราไปทะเลาะกับเสียง ใจเราไปผลักไสเสียง ลองสังเกตดูใจเรานะเวลาเรา เวลามันมีเสียงอะไรมารบกวนเราเนี่ยลองถามตัวเราว่าเป็นเพราะเสียงมันดังจริงหรือว่าเป็นเพราะใจเรา มีปฏิกิริยาต่อเสียงนั้น และเป็นปฏิกิริยาทางลบด้วย มีผู้ชายคนหนึ่ง ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักแห่งหนึ่ง แกไม่เคยไปนะตั้งใจว่าจะไปปฏิบัติสักสามวัน หลังจากที่คืนแรกผ่านไป รุ่งเช้าเจ้าว่าก็ถามชายคนนั้นว่า หลับดีไหม ชายนั้นบอกว่าช่วงแรกหลับไม่ดีเลยนอนไม่หลับเลย ว่าทำไมอ่ะ ห่านมันร้องเสียงดัง จนถึงเที่ยงคืนผมยังไม่หลับเลย แล้วหลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นผมก็หลับได้ ทำยังไงอ่ะ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า โทรศัพท์มือถือของผมเนี่ย มันมีไฟล์เสียง บรรยายของครูบาอาจารย์หลายท่าน พอผมนอนไม่หลับผมก็เลย เอาหูฟังเสียบหูแล้วก็เปิดไฟล์เสียงธรรมของครูบาอาจารย์ สุดท้ายก็หลับ หลับตอนไหนไม่รู้ อาจารย์ก็เลยถามชายคนนั้นว่า ระหว่างเสียงห่าน กับเสียงธรรมะเนี่ย จากโทรศัพท์ อันไหนดังกว่ากัน เราคิดว่าไหนดังกว่ากัน เสียงจากโทรศัพท์มันดังกว่าอยู่แล้วเพราะเอาหูฟังเนี่ยเสียบเข้าไป แต่ทำไมหลับ ทำไมเสียงห่านซึ่งเบากว่าเสียงโทรศัพท์เสียงจากโทรศัพท์ทำไม เขาได้ยินจึงไม่หลับ เพราะเขาไม่ชอบเสียงห่าน แต่ว่าเขาพอใจเสียงธรรมะจากครูบาอาจารย์ พูดง่ายคือเขารู้สึกลบกับเสียงห่านแต่เขารู้สึกบวกกับเสียงธรรมะ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้หลับหรือไม่หลับ ความรู้สึกลบอยู่ที่ไหนที่ใจ ถ้าเราลองสังเกต ใจเราเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่า ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรมา กระทบ กับตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ใช่เพราะมีอารมณ์ใดเกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่เพราะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นเพราะเรารู้สึกยังไงกับมัน ถ้าเราวางใจไม่เป็นเราก็ทุกข์ และที่ทุกข์เนี่ยเพราะวางใจไม่ถูกวางใจไม่เป็น ซึ่งสาเหตุหลักๆคือ ขาดสติหลง ทุกครั้งเวลาที่มีเวลาที่มีความทุกข์ใจเนี่ยให้ลองสังเกตดูว่าเป็นเพราะใจเราหรือเปล่า อย่าไปโทษแต่ คนข้างนอก ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย แกเป็นมะเร็ง และแกก็ไปรับการรักษา ตามสูตรเลย ฉายแสงฉีดคีโม แกแพ้มากเลยนะแต่แกสู้ เพราะแก หวังว่าจะหาย ก็แย่ทีเดียวนะ ช่วงที่แพ้ ยาเนี่ย แต่พอครบโดสเนี่ย มะเร็งมันก็ฝ่อลง กลับบ้านได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ว่าผลข้างเคียงคือแกผอมและผิวคล้ำ ไปไหนเนี่ยคนก็ มองเหลว่าติดยาหรือเปล่า คุณลองคิดดูนะคุณไปไหนเนี่ย ใครๆเขาก็จะหันมามองคุณนะ ว่าติดยาไหม ไม่อยากเข้าใกล้ ก็ยังพอทนนะ ถึงถ้าวันหนึ่งเนี่ยไปเข้าเข้าไปในห้างเซเว่น ไปเจอเด็กประมาณสักสิบขวบเด็กมันเห็นสารรูปแกมันร้องไห้เลยนะ แม่ของเด็กเนี่ยอยู่ในร้าน ก็เลยหันมามองหน้าแก สายตาตำหนิ หาว่า ไปแกล้งลูกชายของเธอ แกบอกวันนั้นนะแกกลับไปบ้านแกร้องไห้เลยนะ มันเป็นฟางเส้นสุดท้าย อุตส่าห์สู้กับมะเร็ง แล้วต้องมาเจอแบบนี้เหรอ มันคุ้มเหรอ ร้องห่มร้องไห้เลยนะ แต่แล้วแกก็ ฉุกคิดขึ้นมา เราเปลี่ยนความคิดของคนอื่นไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนความคิดของเราเองได้ แทนที่เราจะเรียกร้องความเข้าใจจากเขา เราก็หันมาเข้าใจเขาสิพูดง่ายคือแกเลิกคาดหวังสายตา ที่ ยอมรับแก แกทุกข์เพราะแกคาดหวัง แต่พอแกเลิกคาดหวังแล้วแกบอกแกไม่ทุกข์เลยไปไหนแกก็สบายใครจะมองหน้าแกยังไงแกจะเหล่แกยังไงแกไม่สนใจ พฤติกรรมคนรอบตัวยังเหมือนเดิม แต่ทำไมเขาไม่ทุกข์แล้ว เพราะเขาแก้ที่ใจ เพราะเขารู้ว่าที่เขาทุกข์ใจเนี่ยเพราะไปคาดหวัง เรียกร้องความเข้าใจจากคนอื่น เผลอ คิดว่าเป็นเพราะคนอื่นเนี่ยมาทำร้ายเรา แต่ที่จริงเป็นเพราะ ที่ทุกข์เนี่ยเป็นเพราะใจไปคาดหวังเขา พอหยุดคาดหวัง ไม่ได้ร้องความเข้าใจจากเขา ไม่ทุกข์แล้วเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าความทุกข์ใจเนี่ยเมื่อเราสาวไปถึงที่สุดเนี่ยมัน มีสาเหตุอยู่ที่ใจของเราสมุทัยเนี่ยนะแห่งความทุกข์ใจเนี่ยความทุกข์ทางกายอาจจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเกิดจากสารพิษมลภาวะอาจจะเกิดจากอาหารเป็นพิษอาจจะเกิดจากความร้อนความหนาว อาจจะเกิดจากคนมาทำร้ายแต่ความทุกข์ใจ เกิดจากร้อยทั้งร้อยเนี่ยมีสาเหตุมาจากใจของเราอาตมาก็พูดพอสมควรแล้วนะก็ขอยุติการบรรยาย